สวัสดีครับผมกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ว่ากีตาร์มีกี่แบบมีกี่ชนิด แล้วก็ต่างกันยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่นกีตาร์แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะซื้อกีตาร์แบบไหนดีพอเพิ่งเริ่มเล่นก็จะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยอันนั้นมันเป็นยังไงแบบนี้มันเล่นน้ำมันเสียงยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงกีตาร์ที่ใช้กันทั่วโลกคือมากกว่า 95% จะใช้กันอยู่แค่นี้แน่นอนนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งที่เสียงเป็นหลักนะครับ หลักๆ แล้วกีตาร์เนี่ยมันก็แบ่งได้ 3 แบบนะครับ ก็จะมีแค่คลาสสิก กีตาร์โปร่งหรือกีตาร์โฟล์กแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็ไปดูแบบแรกกันเลยนะครับ นั่นคือกีตาร์คลาสสิกนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปฟังเสียงกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเสียงของกีตาร์คลาสสิกนะครับ ลักษณะของกีตาร์คลาสสิกก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเรามาว่ากันที่คอนะครับ คอเนี่ย อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับ คอของกีตาร์คลาสสิกจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือว่าความห่างของแต่ละสายเนี่ยมันจะห่างมากกว่ากีตาร์ชนิดอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันก็จะใช้สายไนลอนนะครับ ก็คือสายเอ็นอย่างนี้นะฮะ สายใสๆอย่างเงี้ย โดยทั่วไปก็จะเป็นข้างล่าง 3 แล้วข้างบนก็จะเป็นสายพันตามปกตินะครับ แล้วก็ fret เนี่ย กีตาร์คลาสสิกเนี่ยคือ fret ที่ 12อ่ะมันจะมาจดที่ตัวตรงนี้เป็นส่วนมากนะครับ ในเรื่องของทรง โดยทั่วไปกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ทรงเดียวที่คนนิยมใช้ แต่ถ้ามันมีหลายทรงเนี่ยยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับ แต่มันก็อาจจะมีลูกเล่นนิดนึงตรงที่มีการ cutaway อะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ลักษณะเสียงของกีตาร์คลาสสิกถ้าเทียบกับกีตาร์ชนิดอื่นเสียงมันก็จะทุ้มๆ นุ่มๆหน่อย แล้วก็ข้อดีของมันมากๆเลยก็คือ สำหรับคนที่เริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นง่ายมาก เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นสายเอ็นเนี่ยและการขึงมันจะไม่ได้แบบว่าตึงอะไรมาก เวลาเล่นมันก็จะเจ็บมือน้อยหน่อยนะครับ กีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันก็จะเป็นกีตาร์ชนิดที่แบบสมมุติผู้ปกครองชอบส่งลูกหลานไปเรียนโดยที่เขาแบบว่าไม่ได้รู้เรื่องชนิดของกีตาร์อะไรเนี่ย โดยทั่วไปก็จะส่งไปเรียนกีตาร์คลาสสิกก่อน เพลงที่เล่นกับกีตาร์คลาสสิกก็คือเพลงคลาสสิกนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงบรรเลงแหละครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาตีคอร์ดหรือว่าจะมาโซโล่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากัน มันก็ไม่ผิดไม่แปลกนะครับ คือมันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเอากีตาร์คลาสสิกมาโซโล่นะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะนึกถึงสุเมธแอนด์เดอะปัง หรือถ้าเป็นศิลปินต่างประเทศที่ผมชอบก็จะเป็น Acoustic Alchemy นะครับ มันก็เล่นได้ทุกอย่าง มันเป็นกีตาร์ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้เสียงแบบไหนไปทำอะไรนะครับ ขั้นนิดนึงครับ ขอฝากห้องซ้อมดนตรี JoySpace หนามแดงบางพลีสมุทรปราการไว้นิดนึงนะครับ เป็นห้องซ้อมดนตรีขนาดใหญ่อุปกรณ์ครบครัน มีเซเว่นใกล้ๆ แล้วก็มีที่จอดรถแบบไม่จำกัดเลยนะครับ โอเคครับ ต่อมาชนิดใหญ่ๆ ชนิดที่ 2 ก็มาต่อกันที่กีตาร์โปร่งนะครับ หรือกีตาร์โฟล์กกีตาร์ชนิดนี้ก็คือใช้ตีคอร์ดร้องเพลงเล่น fingerstyle หรือว่าเล่นกับวงก็เล่นได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาฟังตัวอย่างเสียงกันนะครับ ต่อตีคอร์ดนะครับ โอเค อันนี้คือกีตาร์โปร่งนะครับ ก็อย่างที่เล่นให้ดูเมื่อกี้นิดนึงนะครับ กีตาร์โปร่งเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกับกีตาร์คลาสสิกเมื่อกี้ มันก็จะคอเล็กกว่า แล้วก็ที่สำคัญสายจะเป็นลวดนะครับ มันก็เลยให้เสียงที่แหลมกว่า บางทีก็อาจจะให้เสียงที่กังวานกว่าในบางรูปแบบนะครับ แล้วก็ fret เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ย fret ที่ติดกับคอเนี่ยมันจะเป็นประมาณ fret ที่ 14 นะครับ แล้วก็กีตาร์โปร่งเนี่ย อันเนี้ยคือเรียกว่าทรงประมาณ OM นะครับ กีตาร์โปร่งมันจะเริ่มแบบว่ามีทรงที่หลากหลายละ ทรงที่นิยมก็จะมีทรง Dreadnought ทรง OM ทรง Grand Concert หรือว่าทรง Grand Auditorium นะครับ แล้วก็ทรงจัมโบ้ก็ได้ แต่ละทรงมันก็จะให้ character เสียงที่ต่างกันไปนะครับ ส่วนไม้เนี่ยก็คล้ายๆกับกีตาร์คลาสสิกนะครับ แต่เรื่องไม้ผมจะไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ นอกจากนี้ลักษณะเวลาการจับเนี่ยมันก็จะตึงๆกว่ากีตาร์คลาสสิกนิดนึง แล้วก็จะเจ็บมือกว่า เพราะว่าสายเนี่ยมันเป็นสายลวดนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต่างจากกีตาร์คลาสสิกคือคลาสสิกส่วนมากเวลาคนเล่นเนี่ยก็จะใช้นิ้วอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ยก็จะใช้ pick เล่นก็ได้นะครับ ก็ถ้าใช้นิ้วเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็แล้วแต่แนว แต่ว่าถ้าตีคอร์ดร้องเพลงส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ pick เล่นกันแหละครับ ทีนี้กีตาร์โปร่งเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งที่เหมือนกับเมื่อกี้แหละครับ แต่วัสดุจะต่างกันก็คือมันเป็นกีตาร์หลังเต่า วัสดุข้างหลังก็จะไม่ได้เป็นไม้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไฟเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะให้เสียงที่แบบว่าแหลมๆพุ่งๆยิ่งกว่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกีตาร์โปร่งอีกหลายแบบนะครับ เช่นกีตาร์ 12 สายเนี่ยก็คือ The Eagle ก็จะใช้ถ้าคิดภาพง่ายๆนะครับ มันเป็นกีตาร์ที่เวลาตีคอร์ดเนี่ยมันก็จะให้เสียงที่มันกังวานมาก แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครเอามาเล่นโซโล่นะครับ หรือว่าก็อาจจะมีกีตาร์ resonator ที่แบบว่าหน้ากีตาร์เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแผ่นเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ก็จะเป็นแนวที่เล่นพวกคันทรีแนว bluegrass อะไรประมาณนี้นะฮะ กีตาร์โปร่งเนี่ยจริงๆก็เล่นได้เกือบทุกแนวแหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปทำอะไรอีก แต่สำหรับผู้เริ่มต้นก็เอาไปตีคอร์ดร้องเพลง หรือว่าอาจจะเริ่มเล่นเพลงบรรเลงเล่น fingerstyle นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ประเภทถัดมานะครับก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งกีตาร์ไฟฟ้าแบบแรกที่ผมจะพูดถึงคือกีตาร์ไฟฟ้าตัวตันก่อนนะครับ ก็จะเป็นกีตาร์แบบนี้ที่เราเห็นกันอยู่เลยนะครับ อย่างอันนี้เรียกว่าทรง Strat เป็น Fender Strat แบบว่าเดิมๆเลยนะครับ จะเล่น power chord เล่นโซโล่เล่นบลูเล่นแจ๊สหรือก็เล่นอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเล่นกับวงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงของกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีเสียงที่หลากหลายมาก เพราะว่ามันมีของเล่นเยอะมากนะครับ อันแรกที่ผมเล่นเมื่อกี้คือเสียง clean อันที่ 2 คือเสียง overdrive และอันที่ 3 คือเสียง distortion นะครับ ถ้าพูดแบบกว้างๆแล้วกัน ทีนี้กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ต่างจากกีตาร์อื่นๆ คือเสียงมันต้องออกลำโพงครับ มันถึงจะเพราะ สำหรับความแตกต่างกับกีตาร์2ชนิดเมื่อกี้นะครับ ก็กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นกีตาร์ตัวตัน แล้วก็คอเนี่ยก็จะขนาดเท่ากันหรือว่าเล็กกว่าพวกกีตาร์โปร่ง แล้วก็มันจะมีจำนวน fret ที่เยอะกว่า สามารถล้วงเข้าไปได้ลึกนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเล่นได้ถึง fret ที่ 21 นะครับ แต่กีตาร์ไฟฟ้าโดยทั่วไปก็จะแบ่งเป็น 22 fret กับ 24 fret นะครับ แต่อาจจะเยอะหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวตรงนู้นที่ผมโชว์ไว้ก็จะเป็นกีตาร์ขนาด 24 fret นะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเลยเนี่ย มันก็จะมีภาค electric หรือว่าภาคไฟฟ้าที่ซับซ้อนกว่าพวกกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์คลาสสิกนะครับ กีตาร์ไฟฟ้าโดยทั่วไปก็จะมีตัวรับเสียง 2 หรือ 3 อันนะครับ ก็อันนี้นะครับเรียกว่าตัวรับเสียงนะครับคือปิกอัพนะครับ แล้วก็จะมีพวกสวิตช์มีการปรับนู่นปรับนี่นะฮะ ไม้ที่ใช้ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์คลาสสิกนะครับ คือกีตาร์โปร่งกับกีตาร์คลาสสิกสมมติไม้เขาใช้ไม้พวก spruce หรือว่าไม้ซีดาร์ อันนี้ก็จะเป็นไม้ ash ไม้ alder ไม้ poplar basswood ก็จะต่างๆกันไปนะฮะ แต่ว่าบางทีก็ใช้ซ้อนทับกันก็มี แต่ผมจะไม่ลงลึกเรื่องไม้อีกเช่นกันนะครับ เพราะอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้น นอกจากนี้จุดต่างหลักๆอีกจุดหนึ่งเลยก็คือว่าคนเล่นกีตาร์ไฟฟ้าก็จะนิยมเล่นเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ เพื่อสร้างเสียงที่หลากหลายที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์คลาสสิกเนี่ยเขาก็จะเป็นเสียง pure ๆเลย ก็อาจจะมีเสียงพวก reverb delay เสริมบรรยากาศอะไรบ้าง แต่ว่ากีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเล่นเสียงแตกกันได้สนุกสนานมาก ก็จะมีแตกหลายแบบ แตกน้อยแตกเยอะ แล้วก็มีการสร้างเสียงให้มันหวือหวาเสียงอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกีตาร์ไฟฟ้าแบบตัวตันนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าแบบโปร่งนะครับ เมื่อกี้พูดแบบตันไปแล้วนะครับ อันนี้คือกีตาร์ไฟฟ้าแบบโปร่งนะครับ หรือบางทีคนก็จะเรียกว่ากีตาร์แจ๊สอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือว่ามันมีเสียงที่อุ่นกว่า หนากว่า แล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะฮะ คือแจ๊สเนี่ยผมก็ไม่ได้ฝึกอะไรกับมันมากนะครับ ก็จะเล่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นเสียงมันก็จะหนานุ่มนะครับ ประมาณนั้น <coughs> ก็จะนิยมใช้ในดนตรีแจ๊ส แต่ก็ใช่ว่ากับใช้ดนตรีแนวอื่นไม่ได้นะครับ มาที่ลักษณะของมันเลยนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นเหมือนกีตาร์ไฟฟ้านี่แหละ แต่ตัวมันจะมีโพรงข้างใน อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Hollow Body Archtop นะครับ กีตาร์ไฟฟ้าแบบที่เป็นตัวโปร่งเนี่ย มันก็จะมีโดยทั่วไปจะมี 3 แบบก็คือ Hollow Body Semi Hollow แล้วก็มี Thin Line นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า Hollow เต็มๆแต่ Semi Hollow มันก็จะบางกว่านี้ อาจจะบางสักครึ่งหนึ่งนะครับ ว่ากันว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเสียงหอนในกีตาร์ไฟฟ้าที่เป็นโพรงนะครับ ส่วน Thin Line เนี่ยมันก็จะมีในพวกกีตาร์ Fender อะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่เคยเล่น อันนั้นผมก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ นอกนั้นส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับกีตาร์ไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์เฉพาะทางตัวหนึ่ง นอกจากนี้มันก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้าที่แตกแขนงไปอีกหลายแบบเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกีตาร์ ergonomic นะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ที่รูปทรงแปลกๆหน่อย กีตาร์7สาย 8 สายมั่ง กีตาร์2คอ หรือไม่ก็กีตาร์ปิกัสโซของแพทมาตินี่ที่หลายคอไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็บางทีก็อาจจะใช้วัสดุแปลกๆในการทำกีตาร์ อย่างเช่นกีตาร์สายของโจซัตเทียนี่นะครับ กีตาร์ที่แบบว่าใช้เหล็กทำอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่กีตาร์พวกนั้นก็จะไม่ได้ใช้กันบ่อยนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ทำสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้าสู่โลกของกีตาร์แล้วก็ไม่รู้ว่ากีตาร์แต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็มาทำให้ดูกันสนุกๆสำหรับผมแล้วคือถ้าจะเลือกซื้อกีตาร์ตัวแรกเนี่ยจริงๆเป็นกีตาร์แนวไหนก็ได้เลยนะครับ ขอให้ pitch มันตรงก็พอ pitch ผมหมายถึงว่าแบบเสียงโดเรมีมันควรจะตรงนะครับ ไม่ใช่เสียงโดเรมีมันจะเพี้ยนตรงนู้นตรงนี้ก็คือว่าพวก fret หรืออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเล่นกีตาร์ครั้งแรกอะผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราชอบเล่นกีตาร์แนวไหน ก็ลองซื้อกีตาร์ตัวถูกๆพอใช้ได้มา พอเล่นแล้วแบบพอจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแบบนั้นแบบนี้ก็ค่อยไปหาข้อมูลแล้วก็ซื้อกีตาร์ตัวต่อไปนะครับคือคนที่เล่นกีตาร์ยาวๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีกีตาร์แค่ตัวเดียวหรอกนะครับก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ